เข้าใจผิดว่าต้องสวดก่อนนอน ซึ่งไม่ใช่นะ เนี่ยพี่ลำไยตัวเป็นๆมาแล้วนะคะ เนี่ยสวดเราได้ผลนะยุพินก็สวดค่ะเนี่ยทุกคนในห้องนี้สวดหมดเลยนะ ขอบคุณสุดหัวใจค่ะ มีแบบเจาะรูไหมคะแม่ แบบเจาะรูคืออะไรลูก ต่างหูเหรอ มีสิคะลูกมี เพราะว่าไอ้ชุดนั้นจะเป็นแบบหนีบแต่ชุดนี้มีแบบเจาะรูเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ส่งไปเพิ่มให้หนูด้วย เพราะว่าแม่รู้ว่าหนูจะทำบุญกับแม่อยู่แล้วนะ เดี๋ยวแม่เลือกให้ มีแบบเจาะรูค่ะ ลูกแม่นะ เพราะวันนั้นที่ส่งไปเป็นแบบนี้ที่จริงแบบหนีบหายากมากลูก มันมีแค่ชุดนั้นชุดเดียวแหละ นอกนั้นน่ะรูหมดเลย <laughs> เจาะรูทั้งหมดทั้งมวลอยู่ไหนนอก อันนี้ก็เจาะรูค่ะ มีหลายแบบลูกนะ มีหลายแบบนะ ขอบคุณสุดหัวใจค่ะ ทุกท่านนะเฮียเขาต้องการเอาไปซื้อหัวอาหารอะไรอีกเยอะแยะค่ะ เพราะรายได้แม่ก็เข้ามาแต่รายจ่ายแม่ก็มีเนี่ยทุกวันเลยแม่จะต้องเลี้ยงสุนัขจรจัดแมวจรจัดนะ มีค่ะต่างหู